Reuters ยอดขาย NFT พุ่งทำจุดสูงสุดประวัติการณ์แตะ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์หลังกระแส CryptoPunk เริ่มเป็นที่นิยม เดือนสิงหาคมนี้กำลังจะกลายเป็นเดือนที่มีการยอดขาย NFT สูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์โดยมียอดขายพุ่งแตะระดับ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาตามข้อมูลของ Nonfungible เผยว่านักลงทุนได้มีการใช้จ่ายเงินจำนวน แปดร้อยเก้าสิบหก ล้านดอลลาร์ไปกับ NFT ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาและตัวเลขนี้มีแนวโน้มที่พุ่งทะลุ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ภายในอาทิตย์นี้ ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่สำหรับอุตสาหกรรม NFT ที่กำลังเติบโตยอดขายดังกล่าวคิดเป็นตัวเลขมากกว่า สาม เท่าของจุดสูงสุดเดิมก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคมที่มียอดขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ยอดขายที่พุ่งขึ้นสูงในเดือนนี้คาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากกระแส CryptoPunk และเกม Axie Infinity ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากข้อมูลของ CryptoSlam ชี้ให้เห็นว่า CryptoPunk นั้นมียอดขายมากถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ในเดือนนี้โดยราคาขายเฉลี่ยสำหรับพังแบบพิกเซลอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ต่อชิ้นส่วนพังที่มีราคาแพงที่สุดที่เคยขายได้ก็คือ พังหมายเลข เจ็ดห้าสองสาม ซึ่งเป็นพังมนุษย์ต่างดาวหายากสวมหน้าแมสที่ถูกขายไปในราคา สิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์และล่าสุดวีซ่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านบัตรการชำระเงินที่ได้ออกมาประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า พวกเขาได้ซื้อ CryptoPunk ในราคา สี่สิบเก้าจุดห้า อี ที เอช หรือคิดเป็นมูลค่าราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ปิดท้ายกันด้วยนายไกเวนเชงผู้ก่อตั้งบริษัทแอปแต่งรูปหน้าสวยเมตู ที่ได้รับการยืนยืนจากทวีต ดับเบิลยู Blockchain ว่าได้ซื้อ CryptoPunk หมายเลข แปดสองสามหก ไปในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อี ที เอช หรือประมาณ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ กดอ่านข่าวยอดขาย NFT พุ่งทำจุดสูงสุดประวัติการณ์แตะ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์หลังกระแส CryptoPunk เริ่มเป็นที่นิยมต่อที่สยามบล็อกเชน